โอ้โยงเข้ามาจ่อหัวเน็ตพลิกเน็ตลงนะครับ อย่างนี้ต้องชนะให้ได้นะสำหรับทางป๋าหมานนะครับเพราะว่าแพ้มาสามเซตแล้วนะครับ คู่หน้า เพราะว่า เหลี่ยมนี้เป็นเหลี่ยมสุดท้ายแล้วของป๋าหมานนะครับไม่น่าจะมีนะครับ ว่าแกเตะได้เฉพาะสองหรือสามเซตนะต่อวันนะครับ นั้นก็หมดแรง โอ้โหไม่ทันครับ
ครับสวัสดีทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ
หยอดไปหาป๋าหมานะ
ตอนนี้เราอยู่ที่เพชรเกษมหกสิบแปดนะฮะ
น้องโยเข้ามาจ่อหน้าเน็ต
มาดูนะครับ
แล้วเอาเจ้อ้วนเกี่ยวได้ป๋าหมานต้องไปข้ามก่อนนะเพราะว่าลูก
นะครับตะกร้อรุ่น อาวุโสและข้ามนะฮะห้าสิบอัพหมดทั้งคู่นะฮะ
ทีหนึ่งจ่อหัว
ปาเตี้ยพระรามสามนะครับและข้ามกับปาหมานนะครับ ตัวชงนี้
เกี่ยว
พีโอสะพานแพงนะฮะตัวค้ำสำหรับ
เตะ
ปาหมานนะฮะ ส่วนปาเตี้ยนะฮะเจ้า โจเพชรเกษมแล้วก็เจ้าแจ้นะฮะสองพี่น้องเป็นตัวชง ก็คือต่อสองหนึ่งนะครับนะฮะต่อโอ้ไม่ใช่ต่อสามสองนะครับ เพราะว่าตัวชงพี่โอน่าจะดีกว่าเลยให้สามไปเลยครับตัวชงฝั่งนี้ฮะ ตอนนี้สถานการณ์เกมนะครับห้าต่อหก
โยง
ออกนะฮะลูกนี้ชัดเจนนะครับ
ออกนะครับ
ท่านไหนที่เข้ามานะครับฝากกดแชร์ด้วยนะครับหกต่อห้าครับ อันนี้ช่วงกลางเกมเหงื่อกำลังราคาตัวนี้จริงสองหมื่นนะ
หยอดมา
โอ้จังหวะนี้ครับ ยกขึ้นมา
เข้าไป
ต้องเตะโอ้ยลูกพี่เตี้ยนะครับ
กำลังยังเหลืออยู่นะสำหรับ
นะครับ นี่เรา แจ้อ้วนเพชรเกษมนะครับลูกเสิร์ฟบอกว่าน้ำหนักดีมากครับนี่ครับ ป่าหมันเปิดกระเด็นเลยครับโอ้โห
โอ้เชิญเสิร์ฟดีนะครับ
หกเท่าครับตีเสมอนะครับ จังหวะลูกเสิร์ฟนะครับแน่นอนครับน้ำหนักนี่ครับ
นักเรียนไทยวันนี้พี่กลับ
ให้ดูหุ่นนะครับ
แต่หกต่อหกนะครับอยู่ในช่วงกลางเกมนะ
ก็ตอนนี้หกต่อหกครับ
ไอ้น้องโอ
ยกขึ้นมา
มา
ซันแบ็กนี่ครับ
ร้อยนะครับติดซันแบ็ก
ปาหมานถนัดไม่เหมือนกันนะฮะลูกทำ ปาเตี้ยนี่ถนัดเตะครบรอบนะฮะ ประมาณนี้ถนัดซันแบ็กนะครับ
เป็นฝั่งทางด้าน
ขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะฮะ ท่านไหนที่เข้ามาก็อย่าลืมฝากกดแชร์ด้วยนะครับ
ด้าน
ทักทายสิติดตามทางช่อง YouTube กันพีตะกร้อ Channel นะครับที่สำคัญอย่าลืมติดตามนะครับทางช่อง YouTube นะครับเนื่องจากว่าช่วงนี้สถานการณ์โควิดอาจจะไม่ได้ไลฟ์สดผ่านเพจและเฟซนะครับ
เพราะว่ายืนสามไม่เต็มนะครับ
มีอาจแอบไลฟ์สดทาง YouTube บ้างเล็กๆน้อยๆนะครับนะครับ
หกต่อหกอยู่นะครับ
ไม่ข้ามนะครับปาหมานโอ้โห พี่โอนะครับเสียดายฮะ
ห้าสี่ต่อห้าสี่ต่อ หาอะไรไปเนาะ
เขาเอารถเข้าไปเก็บข้างในแล้วเขาก็จะมาเข้าเวรอยู่ก่ออยู่ก่อสร้าง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวป๋าเตี้ยยังไม่ไปเลยเนี่ย ตอนนี้นะ
นะครับตัวนี้สกอร์ครับเจ้าหน้าที่มาเห็นไหมครับ เมื่อสักครู่รถทหารมานะครับ นะครับอยู่ในเกมนะครับหก ต่อหกครับ เปิดหัวนะครับประมาณยกขึ้นมาซันแบ็กโดนเจ้าโจร้อยล้านเกี่ยวนะครับลงมาโอ้ยล้นนะครับลูกนี้ฮะฝั่งนี้ข้ามหมดนะฮะ ฝั่งนู้นหลักๆนี่ประมาณข้ามเดี๋ยวล้นเกี่ยวจนได้ครับ ยกขึ้นมา โอ้ป๋าเตี้ยไม่ยอมเตะครับ ออกอีกครับ
ป๋าหมานสะพานแพงนะครับ เตะไม่ลงสองครั้งนะลูกที่สามเตะ
ไม่เตะ สองพี่น้องครับ
เกมที่สามน่าจะเกมสิบสามนะเพราะว่าเห็นเจ็ดแต้ม ขออภัยนะที่ผมแจ้งว่าเกมสิบสอง ก็คนเงินรางวัลเยอะ ขอเกมสิบสอง
นะครับตอนนี้สกอร์ เจ็ดต่อหกนะครับ
ต่อหกแต้ม
ฝั่งของปามันตามนะฮะ นะครับ ระยองชัดเจนขอบคุณมากนะครับที่คอมเมนต์เข้ามานะฮะขอให้ถึงหนึ่งร้อย user นะครับ เอฟ ซี ท่านไหนที่รับชมอยู่ตอนนี้หกสิบกว่า user นะครับกดแชร์ด้วยนะฮะ ตอนนั้นนะครับเพชรเกษมหกสิบแปดนะครับ เสิร์ฟมานะครับ โอยกขึ้นมาประมาณซันแบ็กโดนเกี่ยวเข่าครับ โอ้ยนได้นะครับพี่หัวเน็ตครับนี่ครับ
เกี่ยวได้ทั้งสามคน
อ่าฮะประมาณนะครับ วันนี้มาเดี่ยวแพ้โจ้ร้อยล้านสองเซตลวดนะฮะโดนไปหมื่นกว่าบาทแล้วเนี่ยนะครับ แปดต่อครับ โจคือมาหัวเน็ตครับ โอ้นะครับ สกอร์นี้ฝั่งช่วงท้ายเกมนะฮะช่วงกลางเกมนะฮะ สะพานแบงโดนเพชรเกษมล็อกแล้วนะฮะ ศรีราชาชัดเจนขอบคุณมากครับ หกต่อแปดครับ จะโยงปาเตียนะฮะ ซื้อเกมนี่ลูกนี้ครับลูกถนัด ยกขึ้นมา โอ้โหนะฮะ ไม่ไม่ล็อกยืนมันยืนสามมันมันเข้าหัว ต้องโยงโยงหลังปาเตียพุ่นนะ แปดต่อหกครับ มาดูลูกเสิร์ฟนะฮะ เปิดทีเดียวครับประมาณโอยกขึ้นมา นี่ฮะโอ้โหจังหวะนี้ครับ หกต่อแปดครับ
ขอบคุณนะครับ
นะครับ เอฟ ซี สะพานแพงวันนี้ก็มาเยอะนะครับ
อย่าลืมกดติดตามไว้นะเพจตะกร้อไฟเตอร์
วันนี้อ่ะ
แล้วก็ฝากด้วยนะครับช่อง YouTube
สิบสองคู่ เปิดทีเดียวนะครับ ลากขึ้นมาเคลียร์
เข้ามาสวยนะครับ
ออกนะครับนี่ครับลูก
เคลียร์ออกไป
โยงหลังนี่มีผลนะครับ
นะครับ
ฮะ
มาจ่อหัวนี้นะครับ ออกข้างไปนะครับ ฟังทาง
มันยังเหลี่ยมมันยังไม่ชัดเจน
เป็นเจ็ดต่อแปด
แต่ว่ามาจากพวกเอ็กใต้เรามีเยอะ
จากไทยด้วยนะครับที่เข้ามารับชม
โยงหลังอีกแล้วครับจังหวะนี้ครับ ยกขึ้นมาครับ
เข้ามาจ่อหัวนี้
ไม่ข้ามสองแต้มรวดเห็นไหมฮะ
ตายนะปาเต้พลัง
ต้องโยงนะครับ
ขนาดของเจนะครับ
เพราะว่าโยงนี้นะครับ
ส่วนมากจะใส่ข้ามขา
นะครับ
ข้ามขานี่เกไม่มั่นใจ
ถ้าโยงไม่ใช่พี่แบงค์
ก่อนหน้านี้
ถ้าโยงแกจะหาจังหวะเตะไม่เจอ
มาลูกจำกึ่งแกเลยตีหูนะครับตีตาขาไปตีเสมอไปเรียบร้อยนะสำหรับฝั่งทางด้านทีมงานสะพานแพง
แปดต่อแปดครับ
นะครับสู่เกมนะแปดต่อแปดนะ
โยงขึ้นมาไม่รู้ล้นไม่ล้นครับ
เดี๋ยวแก
ห่างนี้นะครับโอ้ยจังหวะนี้ฮะ
พอกันนะ
โอ้โหชีเล็ด
มา
นี่ครับ ลากเองครับยังไงครับ
เอ็นเลยเอ็น
เห็นไหมครับโดนเกี่ยวอีกครับป๋าหมานยกขึ้นมานี่ครับ
หายเป็นแต้ม
ได้แต้มนะครับ
โอ้โหนะครับ
โอ้โหป๋าหมาน
ตามหลัง
สะพานแพงแก้เกมนะครับโยงหลังนะครับโอ้โห
ต่อแปด
มีผลนะครับ
ฝั่งโน้นนะไปไปมาๆนี่จะเตะก้านคอกันเองนะแจ้อ้วนนี่กะที่จะเล่นเองนะ
ลูกเมื่อสักครู่นะฮะ
ข้ามมาป๋าเตี้ยนี่กระโดดเตะ
นึกว่าเจ้อ้วนจะเล่นนะฮะป๋าเตี้ยจะหวดอยู่แล้วนะฮะ เก้าต่อแปดครับ โยกโยงหลังอีกแล้วครับเปิดทีเดียวครับ โยกขึ้นมา
มาสวย
โอ้โดนเกี่ยวเข่าครับ
นี่ทำแต้มได้ไหมป๋า
ติหยอดโอ้จังหวะนี้ยังอยู่ครับ
โอ้โห
เอาไงครับ
นานิด ปามาอีก
โดนเกี่ยวอีกครับ โยกขึ้นมา ได้แต้มนะฮะ
ช็อตนี้ เป็นแต้มนะครับ
สิบต่อแปดนะครับนี่ครับ สะพานแพงครับ ครับตัวยกไม่ชัดเจนนะครับ ขอบคุณนะครับที่คอมเมนต์เข้ามานะฮะ
สองแต้มแล้วนะครับเกมจบสามแต้มไม่มีเดียว
ยกขึ้นมาโอ้ลุยออกครับ ออกครับออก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  ออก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 ครับพี่โอออก
ร้อยเดียวพอ
เบาๆนะฮะเจ้าหน้าที่มาครับเบาๆหน่อยนะครับ
ไปที่มา
แปดต่อสิบครับ ยกขึ้นไปป๋าหมานสะพานแพงนี่ครับ ราคานี่เจ้าบ้านต่อห้าสี่สามสองนะฮะ ลงสนาม คือลูกทำของป๋าหมานนี่ครับหลักๆคือทำหลักอยู่แล้วต่อให้ข้ามฟรีพี่โอไม่ข้ามเลยนะฮะ คือไม่กักกันนะครับส่วนฝั่งนู้นนะครับจังหวะกักกันก็มี หลายแต้มนะฮะ
ลูกนี้เสิร์ฟไปครับ
โยงหลังขึ้นมาครับ
โจ้ไม่ปล่อยให้ลง
ยังไงฮะ ไม่ข้ามนี่ครับนี่ครับ สิบเอ็ดต่อแปดนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปอยู่ฝั่งโน้นนะครับฝั่งนี้ฝั่งนี้พี่เลี้ยงเยอะเหลือเกิน ขอกินน้ำก่อนนะครับเดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ครับ สวัสดีครับ นะครับ สิบเอ็ดต่อแปดนะครับ เอาลุยล้นครับ คนละค่ายกันนี่ครับ โอ้นี่ครับสิบสองต่อแปดนะครับขึ้นแท่นแล้วครับ เหลือสองคนนะฮะตัวนี้ ให้โจ้อยู่ข้างหลังนะครับ มาเปลี่ยนเกมช่วงแท่นนะครับ คิดว่าบิดไม่ได้ครับจังหวะยกครับ ยกขึ้นเอาห่างเน็ตอีกครับแปร ยกขึ้นไปเกมไม่เกมครับยกขึ้นมาเกมไม่เกมครับยังอยู่ครับ เอาเข้าหัวอีกครับ ยกขึ้นมาเออเอาตีเข่าอีกครับยังอยู่กัน แต่ก็มันคนละ แต่ก็มันคนละค่ายสิละ มันคนละค่ายมันกักกัน ป้าเจ้ากินเต็มเลย สุดยอดครับนี่ครับ สะพานแพงอ่านเหลี่ยมนะ ดูบางสุรินทร์ก่อนนะครับ จ่ายเต็มครับนี่ครับเรียบร้อย สายโกงเอาไปกินครับนี่ครับ กูคิดไว้ไม่ไม่ กูคิดไว้ไม่มีผิด <laughs> มันต้องมีกักกักกักกันแน่นอนเนี่ยทุยบวกครับนี่ครับ สะพานแพงกินเต็มครับ สามสองชนะครับเดี๋ยวแพ้ครับประมาณ ครับ ชนะครับเพราะว่าเป็นระบบกว่าฝั่งนู้นฮะ ฝั่งนู้นนี่จับใส่กันสามคนยังไม่รู้ใครจะยก <laughs> เกือบเตะก้านคอ เนี่ย ขอบคุณนะครับขออนุญาตตัดคลิปนะครับสวัสดีครับปาเตี้ยก็พ่ายแพ้เหมือนเดิมนะเอาไหมครับ